ช่วงนี้หลายๆคนนั้นอาจจะสังเกตเห็นสัญลักษณ์สี่เหลี่ยมสีดำๆตามหน้านิตยสาร ป้ายโฆษณา หรือแม้แต่ในรายการโทรทัศน์ ที่บางครั้งหลายคนอาจจะเดาไม่ออกนะครับว่าเอาไว้ใช้ทำอะไรกันแน่ สิ่งที่เห็นในขณะนี้นะครับเขาเรียกว่าบาร์โค้ด2มิติ หรือว่า QR Code ครับ จะเรียกว่าเป็นบาร์โค้ด generation ใหม่ล่าสุดก็ว่าได้ ปัญหาของบาร์โค้ดแบบเดิมที่เราใช้กันอยู่ทั่วไป ที่เป็นแบบแท่งๆนั้น แล้วก็วางเรียงติดกันก็คือ ปริมาณข้อมูลที่อยู่ในแท่งรหัสนั้นมีไม่ได้เยอะครับ เก็บได้เฉพาะตัวเลขรหัส ก็เลยใช้ประโยชน์ได้ไม่เต็มที่ ไม่เหมาะกับโลกยุคดิจิทัลแน่ๆ ดังนั้นจึงมีการพัฒนาบาร์โค้ดแบบ 2 มิติขึ้นมา ที่สามารถเก็บข้อมูลได้หลายพันตัวอักษร ทำให้ตอนนี้นะครับ มีการนำ QR Code มาใช้ในด้านการโฆษณาและการทำโปรโมชั่น ประเทศญี่ปุ่นนั่นแหละครับ ถือว่าเป็นประเทศที่มีการใช้ QR Code กันอย่างแพร่หลายมากที่สุด และก็ใช้กันมาเป็น 10-10 ปีแล้วครับ บ้านเราก็เพิ่งจะเริ่มฮิตก็เมื่อไม่นานมานี้เอง วิธีใช้งานไม่ยากครับ แค่หาโปรแกรมสำหรับสแกนบาร์โค้ดแบบ 2 มิติ ที่มักจะติดมาให้บนโทรศัพท์มือถือแบบสมาร์ทโฟนอยู่แล้ว ทั้งตระกูล Symbian หรือว่าจะเป็น Android จากนั้นก็ยกขึ้นส่อง รอสักแป๊บหนึ่ง ก็จะได้รหัสออกมาครับ ซึ่งข้อมูลส่วนใหญ่ที่ได้มาก็คือ จะเป็นหน้าเว็บที่เราสามารถลิงก์เข้าไปเพื่อดูข้อมูลเพิ่มเติม หรือรับโปรโมชั่นพิเศษได้ทันทีเลยครับ ส่วนวิธีในการสร้าง QR Code หรือ 2D barcode นั้น เดี๋ยวนี้ก็ไม่ได้ซับซ้อนอะไรครับ เดี๋ยวนี้นะครับจะมีเว็บไซต์หลายแห่งให้บริการกันฟรี อย่างที่ใช้งานง่ายๆ ก็เช่น KWA QR Code ซึ่งก็จะมีช่องให้เราเลือกไม่กี่ช่อง กรอกข้อมูลเสร็จปุ๊บ ก็กดปุ่ม generate กันได้เลยครับ ข้อมูลที่เราใส่ไว้นั้นจะแฝงไว้ใน QR Code นั่นเอง ซึ่งก็อาจจะเป็นชื่อเว็บของเราก็ได้ จะเป็นข้อความก็ได้ หรือจะเป็นหมายเลขโทรศัพท์ก็ยังได้ครับ แม้แต่ SMS ก็ยังได้ด้วยเช่นกัน สามารถเลือกจากเมนูได้ตามที่คุณต้องการเลย หรือถ้าเกิดอยากจะได้แบบละเอียดละเอียดมากขึ้นนะครับ แนะนำอีกที่ครับ อยู่ที่ QR Code Generator ซึ่งก็สามารถทำได้โดยผ่านเว็บดังกล่าวเช่นกัน โดยที่นี่นะครับจะมีลักษณะของข้อมูลให้เราเลือกใส่ได้เยอะกว่า แถมยังมีแบบฟอร์มให้เรากรอกกันได้ง่าย ๆด้วย ทำเสร็จออกมาแล้วก็เลือกขนาดกันได้ครับ จะเอาไซส์ใหญ่กลางเล็ก จะเอาไปใช้กับสิ่งพิมพ์หรือบนหน้าเว็บ อันนี้เลือกได้ตามใจเลย แนะนำว่าพอสร้างเสร็จแล้ว อย่าลืมนะครับ ทดสอบโดยโทรศัพท์มือถือของเราเองก่อน เผื่อว่าเกิดความผิดพลาดนะครับ จะได้แก้ไขทัน